สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับนะ มื้อนี้ออกจากอุตรดิตถ์ออกมานะครับ แล้วพาชมถนนจากไฟแดงทองแสงขันนะครับ ออกมาตัวพิษณุโลกนะครับ เข้าวัดพระพุทธชินราชบ่ถืกพี่น้อง วนหาอยู่นะ เพราะเคยมาตั้งแต่สมัยโดนแล้วเนาะ โดนแล้วนะครับ <coughs> ก็เลยไปถามพระเจ้า ก็เลยมาถืกนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาไหว้พระพุทธชินราชนะครับ ปิดทองพร้อมนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ เข้าไปด้านใน ไปชมด้านในนะครับ พระพุทธชินราชเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับ ไปชมข้างใน ไปไหว้ด้านในนะครับนะ Winya ได้มาไหว้ขอพรปิดทองเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หันมาเลยพี่น้อง ข้อปฏิบัติเนาะ ข้อปฏิบัติคือเฮา สำหรับเฮามานี่ เฮาก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่นำตรงเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นเต็นท์เนาะนะครับ แล้วก็มาจุดธูปอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงน้ำมันตรงนี้นะครับ น้ำมัน แล้วก็จุดเทียนธูปอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้ ธูปเทียนอยู่บริเวณนี้นะครับ ธูปไปตั้งตรงนั้น เทียนจุดอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> บ่อนุญาตให้ไปจุดข้างใน บ่ให้ปิดทองอยู่ข้างในนะครับ อนุญาตปิดทองอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาไหว้พระพุทธรูปอยู่จุดนี้อย่างเดียวนะครับ เป็นศาลาปิดทองประติมาบูชาพระอธิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับ อยู่จุดนี้เลย อยู่ด้านในสิเป็นจั่งใดนั้น เดี๋ยวเข้าไปติดตามนะครับนะ เป็นจั่งใดแน่นะครับ <coughs> นะครับ ธูปเทียนถึงมาอยู่จุดนี้นะครับ จุดเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง อยู่ตรงศาลานะครับ นี่ ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เองนะครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะครับ ไปชมด้านในนะครับ ข้อห้ามของเพิ่นนะครับเนาะ ห้ามใส่ชุดอะไรบ้าง ข้อห้ามเด้อนะครับ พี่น้อง โปรดสังเกตนะครับ นี่ที่วางรองเท้านะ เฮาบ่ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ บ่ให้ใส่เข้าไปนะ ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะ สิ่งที่ห้ามนะครับ ก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าไปใน แต่งกายลักษณะนี้นะครับ ครับ แต่งกายนะครับ แต่งกายลักษณะแบบนี้ ห้ามเข้านะครับ คือลักษณะขาสั้นบ่ได้นะครับ กระโปรงสั้น ผายดมซาวเดียบ่ได้นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ นะครับ ข้อปฏิบัตินะฮะ ต้องเช็ดตัวเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ไป เข้าไปด้านในนะครับ นี่เดินเข้ามานะครับ กะ Winya ก็เคยมาเลยครับ มาตั้งแต่สมัย ห้ามยืนถ่ายรูปวางประดับ ครับ โอ้ ถ่ายได้ครับนะ ครับ หมายถึงความว่าห้ามยืนถ่ายรูปในบริเวณนี้นะครับนะ ก็เข้ามาแบบใส่เสียงเบาๆ เด้อครับเด้อนะครับ เข้ามา ป๊าดโธ่ นะครับ สวยงามมากนะครับ ใส่เสียงเบาๆ พี่น้อง ปากแห้ง สวยงามมาก พระพุทธชินราชนะครับ มีพี่น้องประชาชนมาหลายหลายพี่น้อง องค์เพิ่นสวยงามมาก เดี๋ยว Winya จะพยายามเข้าไปใกล้ๆ เนาะ ไปถ่ายรูปเพิ่นใกล้ๆ สิได้เห็นภาพอันสวยงามอันงดงามอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อได้ว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านเคยมาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีกนะครับนะ พระพุทธชินราชนะครับนะ มีพี่น้องประชาชนมากมายเลยนะครับ มาไหว้สักการะบูชาพระพุทธชินราช องค์สวยงามมาก เปล่งประกายสวยงามมาก เดี๋ยว Winya จะเข้าไปใกล้ ไปแอบไปถ่ายใกล้ๆ เพิ่นเนาะ เอาภาพสวยงามใกล้ๆ เพิ่นนะครับ สวยงามมาก น้องพักผ่อน น้องพักผ่อนเข้ามาเลยนะครับนะ มาไหว้ ใกล้ๆ สวยงาม สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นะครับ มีเที่ยวใน Winya มาถ่ายเพิ่นใกล้ที่สุดนะครับ เก็บภาพสวยงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นประชาชน แต่ว่าถ่ายรูปได้นะครับ แต่ห้ามนะครับ ห้ามยืนถ่ายภาพนะครับนะ ครับ ก็ Winya พาเที่ยวกลับไปไหว้พระพุทธชินราชอยู่ใน พระวิหารเพิ่นแล้วครับ เดี๋ยวสิมาขอเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ติดทองแล้วก็ขอเสี่ยงโชคนะครับ ว่าสิได้เลขหยังนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับนะ ขออนุญาตเสี่ยงโชคจะเข้า เต ทีฆายุโก โห อะโรโค สุขิโต สิทธิจิตตัง สิทธิกัมมัง ปิยะมะมะ สิทธิลาโภ ชโย โหตุ สัพพะทา วิชา พุทธ ตา ที่ 1 ที่ 2 พฤษภา รถหลาย เลข เนาะ หกตัวเลยตัวนี้ 2017 เนาะ ได้แล้วพี่น้อง เลขตกมานะครับ ตกมาไม้แรกนะครับ ได้เลขครับ ก็มีหลายเลขนะครับพี่น้อง เลขไม้สุดท้ายเป็น 117 นะครับ เลขที่สองเป็น 20 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 12 นะครับ ก็คือสีแดง คันอยากได้ก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะครับนะ เอาบรรยากาศมีประชาชนยังย่างหลั่งไหลมาอยู่บ่ได้ขาดสายนะครับ โอ้ เมื่อยแล้วนะครับมื้อนี้ เบิ่งดู มีประชาชนยังหลั่งไหลมาอยู่นะครับ มาไหว้ขอพรกันดู เลขตัวไหนครับ
คะ
เลขอะไรครับ
23
23 โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับผม น้องเขาที่มาไกลนะครับ มาขอพรนะ หลังจาก Winya ขอแล้ว เพิ่นก็มาขอได้เลข 23 มาซั่นนะ Winya ได้ 22 ได้ครับ 12 แล้วก็ 21 20 แล้วก็ 17 71 นะครับ พี่น้องประชาชนก็ยังหลั่งไหลมาสักการะบูชาอยู่บ่เซานะครับ ถึงเวลาค่ำแล้วนะครับนะ เอานะครับ มื้อนี้ก็เป็นว่าได้มาไหว้เพิ่นนั่นล่ะ คิดว่าสิบ่ได้ไหว้เพิ่นซะแล้วนะพี่น้อง ก็ปรากฏก็ยังได้ไหว้เพิ่นอยู่นะครับนะ ก็มาจนได้นะครับ บุญวาสนาเฮายังมีนะครับ วนหาเพิ่นตั้งโดนนะครับ บ่ได้เลยนะครับ บ่เจอเลย ผลสุดท้ายก็เลยแวะไปปั๊ม ไปกินข้าวอยู่ในปั๊ม ไปถามเด็กปั๊ม เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ขับรถไปข้ามแม่น้ำไปก็บ่ขึ้นมาสินะครับนะ อ้าว ก็มีบุญคือเก่านะพี่น้อง อ่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีทุกคนนะครับผม เอา คลิปนี้ Winya บ่มีหยังหลาย ก็อยากให้พี่น้องเห็นในการเที่ยว ในการมาทำบุญครั้งนี้นะ มายาวๆเลยพี่น้อง คลิปหน้า คลิปนี้ประโยชน์ ได้แชร์ให้ Winya นะครับนะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ เฮาสิไปไส มื้อนี้ของใส่จังนอนอยู่พิษณุโลก หรืออาจสิไปทางหล่มสักนะครับนะ ไป เข้าไปเบิ่งพี่น้องนะ ฮอดส่ำใดในก็ว่ากันนะครับนะ ครับผม มันจังมื้อ มันจังบ่สายฮอดบ้านนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ พระพุทธชินราช สาธุ สาธุ